ครับ อันนี้ก็มาดูพระ สมเด็จเกศไชโยพิมพ์6ชั้นอกตันนะ <coughs> น่าจะเป็นเนื้อยุคแรกๆ เป็นพระที่ทันยุคนะฮะ ขยาย 1,600 เท่าก็จะมีมวลสารตามตำรา มีแคลไซต์ผิวงอก ความเก่าธรรมชาตินะ ลักษณะพระเป็นเนื้อพระเนื้อแกร่งนะ <coughs> เก่าธรรมชาติ จะหนาหน่อยนะพระพิมพ์นี้บล็อกนี้ จะเห็นการแตก ลานไปทั่วนะ รอยเหี่ยวรอยหด พระบล็อกนี้จะไม่ค่อยเรียบนะ เป็นพระแท้นะครับ ยังพอหาได้นะครับ พระเกศไชโยส่วนใหญ่ก็จะเนื้อแกร่งนะครับ ขยาย 1,100 เท่าก็จะเห็นความเก่าชัดเจน ผิวงอกมีมวลสาร พระกำแพงอะไรประมาณนี้ครับ ผงทองก็มีบ้าง อันนี้ความเก่าธรรมชาติ